วันนี้เรามาอยู่กับสูตรบ้าน9ทั้ง 6 สูตรนะครับ ใช่หรือเปล่า ใช่แล้วล่ะ 6 สูตรบ้าน9นะครับ มีสูตรนี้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 แล้วก็อันนี้นะครับก็ใครชอบสูตรไหนหรือว่าเราสูตรไหนนะครับก็เตรียมตัวดูกันได้เลยนะครับเอาไปเลือกใช้ตีวอลใช้ปล้นได้หมดเลยนะครับผมแล้วผมก็จะสอนไปคร่าวๆนะครับส่วนตรงไหนที่ไม่เข้าใจนะครับก็อาจจะคอมเมนต์มาที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมจะตอบให้นั่นเองนะว่าตรงนี้ทำยังไงอะไรยังไงนะครับผมสำหรับต้นคลิปนี้ผมก็จะบอกว่าเรามี stream สดนะครับเรามีไลฟ์สดนั่นเองนะผมจะไลฟ์สดใน Twitch นะครับแพลตฟอร์ม Twitch นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องไว้เลยแบบนี้นะแล้วก็ลิงก์เนี่ยครับผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คำอธิบายนี้นะครับผมสำหรับสูตรทหารทั้ง6สูตรนี้ก็เช่นเดียวกันนะผมก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คำอธิบายทั้ง6สูตรเลยนะครับก็ไปเลือกใช้กันได้โอเคสำหรับสูตรแรกไปดูกันสูตรแรกที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็น Queen Walk P.E.K.K.A Smash นะครับ Queen เนี่ยมันจะ Walk หรือจะเรียกว่ากึ่งชาร์จดีล่ะเพราะว่ามันจะเข้าไปเอา Queen ให้เราแล้วก็ปราสาทแคนนะ2อย่างนี้ที่ผมจะเอามาเลยก็คือแบบนี้นะครับที่เหลือเราจะเอา P.E.K.K.A เนี่ยครับลุยเข้าไปในบ้านนะครับโอเคมาดูกัน Queen ด้านบนนะครับนางฟ้าเราจะไม่มีบอลลูนเช็คกับดักนะครับเราจะล้วนๆเลยนะ โอเค Queen เราก็เข้าไปถึงระยะของแคลนแล้วนะแต่ว่าไม่มีอะไรออกมานะครับรอบนี้ก็คงไม่ต้องใช้ยาพิษนะ โอเคแล้วเราก็บ้านหนึ่งขวดนะครับเพื่อที่จะเคลียร์ Queen เขาออกไป จากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มลงเจ้า P.E.K.K.A ได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับผมจะให้มันไปรวมตรงกลางกันเนาะ โอเค P.E.K.K.A เราก็จะไปแบบนี้นะครับแล้วก็จะเจาะกำแพงเข้าไปนะ ลงวิสัทหนึ่งตัวมาเคลียร์ด้านข้างนะครับเรามาเคลียร์ป้อมมาช่วยเจ้า P.E.K.K.A เนาะ แบบนี้เลยสูตรนี้นะครับถ้าเกิดทหาร clan เราเคลียร์ไม่ตายแล้วทหาร clan เป็นสายอากาศนะครับผมบอกเลยว่า P.E.K.K.A เราเอาจะแย่ได้นะครับหรือว่าถ้าทหาร clan เป็นแม่มดแบบนี้นะครับ อาจจะแย่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเคลียร์ทหาร clan ให้ได้นะครับ ผมลงโค้งหนึ่งตัวตรงนี้นะเพื่อที่จะล่อ King นะครับแต่ว่าล่อ King เขาไม่ทันนะครับเหมือนสรุปตรงนี้ของผมมันไม่ได้ช่วยเลยนะ Queen เราก็ walk ไปเรื่อยๆถึงด้านบนแล้วนะครับตอนนี้ ซึ่งนางฟ้าโดนตีนะครับแต่ไม่เป็นไรนะ ตรงนี้นะครับเจ้าโกเลมเราก็แทงอยู่หรือเปล่าเหมือนไม่ได้แทงแล้วนะตอนนี้โกเลมเราไม่ได้แทงแล้วนะครับเดินไปเรื่อยเลยนะครับแต่ P.E.K.K.A เราก็ยังเหลืออยู่เยอะนะครับ กับพ่อมดของเรานะครับก็ยังมีอยู่เยอะเช่นเดียวกันนะซึ่งป้อมข้างในก็เหลือนิดหน่อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่ามันจบงานนะครับ Queen ยังไม่ได้ ability แล้วก็ยาพิษก็ไม่ต้องใช้นั่นเองนะ โอเค ไปดูบ้านถัดไปกันเลย บ้านหลังต่อมาก็จะเป็นทรงนี้นะครับ แล้วเรามากับสูตร Queen จะเรียก Charge Walk เนี่ยเอาเป็นว่าผมจะเรียก Queen Walk แล้วกันนะ สูตร Queen Walk มังกรนะครับ โอเค ผมเอา Queen ไปเพื่อที่จะ take down Queen เขาแล้วก็ปราสาท clan เหมือนเดิมนะ ซึ่งเราได้ล่อมังกรเขาออกมาแล้วนะครับ เป็นมังกรไฟฟ้านะครับ กันทหาร clan ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับว่ามันจะไม่ทำ damage ให้กับเราเลยนะ ถ้าเกิดเราใช้ Queen Walk แล้วกันอะ นี่นะครับ มันยังไม่ได้พ่นเลยนะ เราก็ปิดงานมันไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลง minion ไม่ใช่ minion baby นะครับ มาเคลียร์แคมป์ออกนะ เพื่อที่จะให้ Queen เนี่ยหมุนเข้าไปด้านบนนะ อ่าฮะ ผมว่าผมต้องลงยาบ้า1ขวด โอเคครับ ลงบอลลูนไป1ตัวนะครับ เช็คกับดักให้กับนางฟ้าด้วย น่าจะหมดแล้วนะครับกับดักตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมังกรกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ป้อมหลักๆมาค่อนข้างเยอะแล้ว แล้ว Queen เราถึงที่ X-Bow แล้วนั่นเอง โอเค ผมจะเริ่มลง King ทางนี้นะ เป้าหมายของ King เนี่ยผมจะให้เข้าไปเอาป้อมพูตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้เขามี King เฝ้าอยู่นะ ต้องลองดูอีกทีนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ Queen เราไปถึงด้านบนนะครับ ผมลงยาบ้าให้ Queen ไปนะ เพราะเมื่อกี้มันจะตายเอาเนาะ จริงๆเนี่ยถ้าคุณไม่ลงยาบ้าให้ Queen ก็ได้นะครับ ให้ Queen ability ไปเลยก็ได้ แล้วเอายาบ้ามาใช้กับเจ้ามังกรแทน ก็ได้เช่นเดียวกันนะ อันนี้แล้วแต่คนเลือกใช้เลยนะครับ โอเคผม freeze ป้อมพุไปนะครับ หนึ่งทีตรงนี้ป้อมพุแตกไปแล้ว โอเค ด้านล่างนะครับ King กำลังเปิดกำแพงเข้าไปเอาป้อมพุนะ และไม่ได้ป้อมพุครับ โอ้โห ตีไปเหลือครึ่งหลอดนะครับผม กลับมาเอา King ด้านนอกเนาะ ได้ King มาแล้วแต่ว่า King เราก็ตายซะก่อนนะครับ โอเค เหลือป้อมพุแค่อันเดียวนะครับ แล้วมังกรเราอยู่ด้านบนเยอะเลยนะ ผมคิดว่าผมอาจจะต้องใช้ freeze อีก2อันเนี่ยแช่เจ้า X-Bow ไปนะครับ เพราะว่ามันทำ damage ให้กับมังกรเนาะ ประมาณนี้เลย เลือกทางเข้าของมังกรให้ดีนะครับ อย่าให้โดนแอด sweeper ปัดนะครับ ไม่งั้นมันจะเสียเปรียบเอาได้ มังกรด้านบนเราก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ ประมาณ4ตัวเลยนั่นเอง ส่วนด้านล่างนะครับ Queen เราก็น่าจะเก็บป้อมพลุมาได้นะครับ กับป้อมที่เหลือนะ โอเค มังกร4ตัวเลือดน้อย2ตัวนะครับ ตอนนี้ที่เห็นอยู่ อ๋อ แล้วเราเหลือ freeze 1ขวดกับ ability ของ Queen นะครับ ซึ่งบ้านนี้ก็คงไม่ยากแล้วนะฮะ โอเค บ้านต่อไปกันเลย บ้านนี้นะครับ ก็ผมจะใช้เป็น double charge ไม่ใช่ double walk นะครับ เรียกว่า double walk ดีกว่า double walk นะ แล้วก็จะเอาหมูป่ามา 14 ตัวนะครับ นี่ครับ baby ลงมาตัดทางด้านบนนะ คือ baby เนี่ยผมต้องให้มันตัดทางให้กับเจ้าซูเปอร์ธนูที่จะอยู่ในปราสาท clan ของผม 2 ตัวนะ ตรงนี้ queen เราจะได้ king เข้ามานะครับ เพราะว่า king เขามันตีเจ้าระเบิดของเราก่อนนะครับโอเคทำให้เราไม่ต้องลงยาบ้าตรงนี้ไปนะครับโอเคบอลลูน1ตัวเช็คกับดักให้กับนางฟ้าของ queen นะ ตรงนี้ผมปล่อยผ่าน clan มาแล้วนะครับเป็นซูเปอร์ธนู2ตัวแล้วก็บอลลูนนะครับบอลลูนเนี่ยเอามาเช็คกับดักให้กับนางฟ้าเช่นกัน โอเค และซูเปอร์ธนูเราไปทางเดียวกันอยู่นะครับ ที่ผมตัดทางนะ เพราะว่าผมต้องการให้มันไปทางเดียวกันเนาะโอเคลุกพูดนะตอนนี้ โอ้ระเบิดมาเปิดทางนี้นะครับ ผมลง king ไปทางนี้เนาะแล้ว queen เราเนี่ยน่าจะเข้าไปด้านในเพื่อที่จะเอา queen เขามานะ ตรงนี้มี X-Bow 2อันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า queen เราก็งานหนักเอาเรื่องนะโอเคซูเปอร์ธนูยังเป็นไปได้สวยนะไปทางเดียวกันอยู่แต่ว่าไม่น่าทักเลย แยกกันเฉยตอนนี้ queen เราได้ queen เข้ามาแล้วนะครับ แล้วกำลังจะได้ X-Bow ต่อเนาะเคลียร์บ้าน1ขวดให้กับ queen ไปเลยนะโอเคตอนนี้ King Ability นะครับโอเคแล้วด้านบนซูเปอร์ธนูไม่ค่อยสวยนะครับ เราลงหมูป่าไปเลยดีกว่านะอุ้ยหมูป่าโดนระเบิด2เยอะมากตรงนี้ต้องลงฮิวแล้วฮะคือครึ่งหลอดเนี่ยถ้าเกิดวิ่งไปโดนระเบิดอีกทีนี้อาจจะไม่รอดได้นะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีป้อม splash แล้วนะป้อม splash เนี่ยก็คือเจ้าป้อมพมดนะครับ ตรงนี้ผมลงน้ำยากระดูกไปนะครับล่อธนูป้อมธนูกับป้อมปืนธรรมดาเนาะโอเคก็ซึ่งได้ใช้ได้ผลสักแป๊บหนึ่งนะโอเคแล้วหมูเราก็ยังเหลืออยู่เยอะนะฮะยาฮิวก็ยังมีอยู่อีก1ขวดนะครับผมถ้าเกิดใครที่หมูจะตายก็ใช้ยาฮิวอีก1ขวดไปเลยก็ได้นะครับเพื่อ make sure ว่าเราจะได้3ดาวจากบ้านหลังนี้นะ queen ก็ยังไม่ ability นะครับแล้วน้ำยาพิษก็ยังไม่ได้ใช้นะเพราะว่าบ้านนี้เขาไม่มีทหาร clan เช่นเดียวเดิมนะเช่นเดียวเดิมคืออะไรเช่นเดิมอ่ะฮะก็ปิดงานไปสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ไปดูหลังถัดไปกัน หลังต่อมาก็จะเป็นบ้านนี้นะครับ ผมก็จะใช้สูตรเป็น Queen Charge หมูป่านะครับผม <coughs> ผมจะเข้าทางด้านบนนะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยมีปราสาท clan แล้วก็มี queen อยู่ทางด้านบน แล้วก็มี king ด้วยถือว่าอยู่ตรงนี้เยอะเลยนะครับ ถ้าเราเก็บตรงนี้มาได้นะครับ เราจะได้ value เยอะมาก เพราะว่ามีทั้งปราสาท clan king queen แล้วก็มี X-Bow นะครับ ตอนนี้เหมือนจะไม่มีตัวอยู่ในปราสาท clan นะ เพราะว่า baby ลงไปล่อเราก็ยังไม่มีนะครับ baby เราก็จะตัดทางด้วยแหละ แล้วฝั่งนี้ผมก็จะใช้พ่อมดตัดทางนั่นเองนะ โอเค queen เราก็น่าจะไปทาง king นะ เมื่อเราตัดทางนี้มันเริ่มเดินเป๋ไปทาง king แล้วนะครับยังอยู่ในเป๋โซน king อยู่นะ คิดว่าลุกกูดนะครับตอนนี้บอลลูนหนึ่งตัวเช็คกับดักให้กับนางฟ้านะครับเหลือบอลลูนอีกตัวสุดท้ายแล้ว โอเค Queen มาทางจางเจ้า King จริงๆด้วยนะผมเปิดระเบิดเข้ามาเลยนะจุดนี้และ Queen เราได้ King เขามานะ สวยงามครับผมเดี๋ยวผมต้องลงอะไรมาตัดทางเจ้าเทสซานะโอเคเป็นหมูป่าของผมนั่นเอง อยากให้ Queen เนี่ยเข้าไปด้านในนั่นเองนะ โอเค make sure แล้วนะครับตอนนี้ Queen น่าจะไม่ไหลออกนอกโอเคสวยครับ Queen ต้องเข้าไปเอาเจ้า Queen เขาให้เรานะแล้วเราก็ได้ Queen เขามาเรียบร้อยแล้วนะครับ จังหวะนี้ผมว่า Queen เราน่าจะได้บ้านเนาะ โอเคเดี๋ยวจะเริ่มลงหมูป่ากันเลยนะทางด้านนี้นะครับ ไปหมูป่าเอ้า Queen เอ้า เดินออกมาข้างนอกทำไมเนี่ย What ทั้งที่ข้างในก็มีบ้านอยู่ ไม่เป็นไรนะครับ คือผมอยากให้ Queen เอาบ้านนะครับแล้วผมจะเอาเจ้าพ่อมดเนี่ยดันทางนี้แทนเนาะ ต้องยืนหนึ่งขวดให้กับป้อมพ่อมดตรงกลางเมื่อกี้นะเมื่อกี้ บอกไม่ทัน ตรงนี้ผมลงฮิวอีกหนึ่งขวดนะครับตรงป้อมระเบิดนะเพราะว่า make sure ว่าตรงนี้ถ้าเกิดมีระเบิดอีกลูกนึงเนี่ย หมูป่าเราอาจจะตายได้นะครับ ลงน้ำยากระดูกเหมือนเดิมนะครับไปล่อจ้อมป้อมพ่อมดแล้วก็ป้อมต่างๆนะครับให้มันหันไป และจุดนี้เราก็เหลือหมูป่าอยู่เยอะมากๆนะครับ ป้อมพ่อมดก็ยิงเราแต่ว่าหมูป่าเข้าไปหาแล้วฟันปับ ทุบแป๊บเดียวนะครับบอกเลยว่ากระจุย สำหรับเจ้าหมูป่าเนี่ยแรงมากๆนะ โอเค ดูสวยงามนะครับยาพิษไม่ต้องใช้เพราะว่าเขาไม่มีทหาร clan ability ของ Queen ก็ยังเหลืออยู่เช่นเดิมนะครับ โอเคไปดูบ้านถัดไปกันเลยบ้านหลังนี้นะครับผมก็นำมาด้วยสูตร Queen Charge Lalo นั่นเองนะ ผมลง Queen มาทางด้านนี้นะบ้านนี้เป็นบ้าน10ที่น่าจะเป็นบ้าน10ที่เพิ่งขึ้น9นะครับเพิ่งขึ้นมาจาก9เพราะว่าเขายังไม่มีป้อมลาวานะผมคิดว่าเราเอาได้นะครับแต่ครั้งนี้ผมไม่ได้เอา clan มาด้วยนะไม่ได้ขอทหาร clan มาใช่ เพราะว่าผมลืมนั่นเองไม่มีอะไร ตรงนี้ผมอยากจะให้ Queen นะครับเข้าไปเอาเจ้า Queen เขาแล้วก็ ปราสาท clan นะเอ้าลืมดูไปว่า Queen เขาไม่อยู่ Queen เขาไม่อยู่นี่นะ แต่ Queen เขาอยู่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับเรามากนะครับตอนนี้ Queen เราไม่เดินไปทางที่ผมอยากให้ไปนะเดินขึ้นบนนะครับผมต้องวาง jump spell ให้มันเข้าไปด้านในนะ โอเควาง jump ไปเลยนะครับให้ไปเข้าไปเอา X-Bow ด้วยเนาะตรงนี้ โอเคลุกพูดนะครับตอนนี้ Queen ในปราสาท clan เหมือนจะไม่มีทหาร clan นะ ถ้ามีเนี่ยเราอาจต้องเสีย ability ไปแล้วก็ ถ้าเป็นบางตัวนะต้องเสีย ability ไป แต่ในกรณีนี้เขาไม่มีทหาร clan นะครับ เราเริ่มลงลาโลทางด้านบนแล้วนะผมกวาดมาจากทางนู้นเลยนะสำหรับเจ้าลาวานะครับแล้วผมก็ลงบอลลูนมาทางนู้นด้วย ไล่มาล้อมมาทางนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลงมินเนี่ยนตบหลังไปนะอู้กับดักเยอะมาก ลาวาเราเช็คไม่โดนนะครับ ตรงนี้ลงยาบ้า1ขวดให้กับบอลลูนเราเนี่ยเนาะเพื่อที่จะเอา X-Bow ออกแล้วก็ตรงนี้มีป้อมพ่อมดด้วยแหละ แล้วก็ Ice Sweeper ออกไป โอเคลงยาเร่งต่อเลยนะครับ เราต้องการทำ damage สูงสุดนะแล้ว Queen เราติดกำแพงนะครับ โอเคลุกพูดอยู่ตอนนี้ถึงแม้ว่าบอลลูนเราจะน้อยนะครับแต่เหลือ King Ability และ Queen Ability ผมใช้ Queen Ability แล้วนะเพราะว่าตรงนี้เรารีบหน่อยนะครับ เรารีบ คุณเขาออกไม่ใช่เคลียร์บอลลูนเคลียร์ป้อมปูเขาออกนะครับตรงนี้ Queen เอ๊ะ King เขาออกมานะครับเราต้องลงยาบ้า1ขวดนะ โอเคได้ Queen เข้ามา ได้ Queen เข้ามาเอ๊ะได้ Queen อะไรได้ King Queen อีกแล้ว และที่เหลือก็เหลือแค่เวลาแล้วครับผม เราก็มี King Ability ไปเลยนะ แล้วก็ minion อีกนิดหน่อยช่วยเคลียร์งานนะครับ ก็สบายแล้ว โอเคเราไปดูบ้านถัดไปกันเลยแล้วกันบ้านถัดมานะก็เป็นสูตร P.E.K.K.A Walk นะครับไม่ใช่ Queen Walk นะดูดีๆนะครับ มาเอานางฟ้ามา4ตัวนะครับแต่ว่าเราจะใช้ P.E.K.K.A Walk แทนนะ ลง P.E.K.K.A ไปทางนี้นะครับให้มันเข้ามาด้านในนะ พยายามลงให้มันมารวมกันตรงกลางนะครับเราก็ลง Golem ไปตรงกลางเลยปราสาท clan ออกมาทหาร clan ออกมาดิปราสาท clan อะไรมา โอเคมาเป็นเจ้า Electro Dragon นะครับลงยาบ้าน1ขวดไปเลยนะครับเพื่อที่จะให้ Queen เราเนี่ยยิงนะครับเมื่อมังกรเรา zap ไปแล้วมังกรทหาร clan เขา zap ไปนะครับลงเจ้าขวานมาเลยเนาะ โอเคสูตรนี้ก็จะระทึกหน่อยนะครับถ้าเกิดเราลงไม่ดีแล้วมังกรไฟฟ้าเขาเนี่ย มัน zap โดนขวานเราตายหมดเนี่ยแล้วก็อาจจะแย่ได้นะครับ นี้เราลงยาบ้าไปเลยนะครับอีกขวดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ขวานเรารีด damage ที่ได้ที่สูงที่สุดนะ เพราะว่ามัน ล่อยหลอไปแล้วเอาง่ายๆ ตอนนี้ P.E.K.K.A วงนอกของเราก็ยังเลือดเยอะอยู่มากๆนะครับเพราะว่านางฟ้าต้องคอยฮิวอยู่นั่นเอง โอเคแล้วด้านในนะครับ Queen ไม่ใช่ Queen ขวานเราเข้าไปเก็บด้านนู้นนะครับเหลือแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวแล้วนะ สังเกตว่า P.E.K.K.A เลือดเยอะนะครับตอนนี้โอ้กับดักกับดัก โอเคถ้าเราเหลือร่อยหรอมากๆนะครับแต่เหลือ Queen Ability อยู่ก็โอเคนะครับตรงนี้ และด้านล่างนี้นะครับ P.E.K.K.A ยังแท้งอยู่กับนางฟ้า1ตัวนั่นเองนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เจ้าสูตรนี้เป็นสูตรปล้นนะผมแนะนำว่าอย่าเอาไปใช้ war นะเพราะว่าถ้าทหาร clan เขาเป็นตัวที่ OP OP แล้วอะไรเงี้ยนะครับสูตรนี้ไม่ work แน่นอนนะครับ อ่าฮะแล้ว Queen เราก็จะ ability เก็บตรงนี้นะเป็นสูตรปล้นง่ายๆนะครับสูตรนี้เน้นลงหมดแล้วก็ รอลุ้นนะ โอเค ก็จบไปนะครับสำหรับสูตรบ้าน9ทั้ง 6 สูตรนะครับใครชอบสูตรไหนเอาไปตีกันแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์กันได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะสำหรับบ้านต่อไปจะเป็นบ้านลำดับไหน 13 15 หรือว่าอะไรสำหรับ 6 สูตรนี้ก็ลาไปก่อนนะครับที่สำคัญนะครับฝาก stream ผมไปด้วยนะใน Twitch นะครับผมก็เข้ามาจอยกันได้มาพูดคุยกันได้เล่นๆกันได้นะครับก็เพิ่งสร้างมาใหม่เลยนะครับอาจจะเป็นมือใหม่ไลฟ์สดนะก็ไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย